ว่ายังมาซื้อผักบงแนวเอาไป
ผักบ้งนี่สิได้บริมีเนาะ
เออบ่มีผักบงมาบ่ง
ผักบุ้งเอามากินพอได้อยู่เนาะ นี่คือไปเฮาเน็บไว้แถวไหนานี่ก็ได้ทำที่กินเนี่ย นี่
ยิงอยู่เว้ย
เราเก็บเอาแล้วนี่เด็ดเอาแล้วนี่ เข้าใส่มีที่หยัง
ว่า
ใส่มีที่นะเขาก็เด็ดเอาอยู่แล้วอยู่พุ่นกันยังมีทางมันน้อย
แมวมันน่ะ
แบบ มันแก่แล้วมันหน่อยนะมันบูอะ
อ้าว
เอาแหละเอามากินซื่อๆ
เฮ้ยนะมันหน่อยเดี๋ยวว่าสิมาซื้อไปหาซื้อ
บอมันน้อยมันน้อย
อืม
มันน้อย ฮะเออคือว่าดำขึ้นมาเลยป้อยตาคือบ่ได้เป็น
เออ
อ๋ออ้อมสิปล่อยปลาป่ะนะฮะ
เออ
เออ
เล็กตาย
ขนาดแล้วจังหวะ
น้ำ
ชื่ออันนะฮันชื่อเอาเอาหาผักอันนะฮันมาใส่
อัน
ดอกจอกฮัน
ข้างนอกวะ
ดอกจอก
เออ
คุณจักบ่ดอกจอก
อันนี้อุ้ยงู
โอ้
ฮะ
อุ้ย งูวะ
ไอ้แบบงูยัง
งูตะแห่
นี่เด้
โว้ยงูตะแห่
เอานี่ตั้งขึ้นเลย ตอนตะงูมาแค่งูมีไก่
ขึ้น เอา
เห็นอะไรกันขามันกินวะ
อย่ามันแหละขามันเห็นไร
พวกมังนาวจักสิหลอดบ่หลอดวะเอามาปลูกไว้
อันนี้มังนาวบ่ค่อยว่ามาขี้หูดใช่ไหม
ก็มังนาว
อืมได้เหยียบมาได้เหยียบพักได้เหยียบอย่างพวกกันเล้าเด้อ
เนี่ย
แล้วจังว่าเป็นใบดำขึ้นมาว่าสิใบจ๋า
มันตายแล้วอันนี้หันหันนั่น
มันคือเป็นแนวนี้เนาะ
ดอกจอกหั่นมาปล่อย แป๊บเดียว เต็มเบิดแถวนี่ฮะ
อืม
ดอกจอกหั่นได้
เอาผักแพรวผมเด้อไอ้ตาลงมาปล่อยใส่ เออผักแพรวให้เป็นวัดน้ำคณะเขาอู้อู้อยู่ในน้องสาเรา
แถว
คักไอ้ได้ไอ้ตา
พูดพักแถวอันเฮ็ดเป็นพันไว้อยู่บนสวนนั้น
หอมเลยหอกหอมคักบ่ได้มันเหี่ยว
อย่าไปเหยียบอันนั้นแล้วได้มักถั่วแล้วปลูกอยู่ให้
มันสิเหยียบเพียงเบิ่งอยู่
บ่เป็น
เป็นก็
เสียบป้าไว้
เฮ็ดแต่ต้นมันบ่ขึ้นมามันบ่เครือกันบ่ บ่ลามเครือซ้ำ
เพราะอันนี้มา
มันบ่เป็น
ขนาดได้มาครัว ไปมาครัวพุ่ม
ตัวพุ่ม
มาครัวเครือ
ไปลงไปเลยไปบังไอ้
<laughs>
ไปลงไปเลย
เฮาก็ยามแล้งก่อนสิเฮ็ด
เออ น้ำเข้า
ยามแล้งก่อนสิขุดทางหลังบ้าน
ขุดขึ้นมาแล้วเป็นดินดากแล้วมันอันนั้น
จ้างเขาขุด
อืม
มันเป็นดินขาวบัดนี้เออเป็นน้ำขุ่น
อืม
อืม มันเป็นน้ำคุณแล้วมันบ่ค่ะ
อืม น้ำจะสิบ่เป็น ระวังหมดเด้อหมดบกกัน
มึงแหละ มึงแหละเน่ามาเลยเลย มันอยู่บนอื่นมันเลยเน่าเป็นเด้อ
อย่าไปดึงของเรานะ
เนาะไอ้ตาคิดเลยจ้ะ
อันนี้นะ ดอกจอกเอาดอกจอกมาใส่แถวนี้มันบ่มีหรอกเนาะ
บ่เคยเห็นนะดอกจอก
ดอกจอกบ่
เขาบ่เคยเห็น
โอ้ยหมดหมด
ดอกมันเป็นสั้นเป็นสั้นนั่นเด้
จอกจะไปซับ จอก
หมดหมดหมดออก
หมด ไปบักไอ้ไปไป
หมดหมดหมด หมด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 
หมดขั้นแดง ฟ้าเถอะขวยมันลีได้ไอ้ตานี่ ขวยมันลีได้ ฟ้าเถอะ ขวยมัน
ปะเฮากับเมื่อ
เดี๋ยวมีเดี๋ยว
เฮาก็หาแนวปลูกนั่นแหละ
เออ
หาเลาะซื้อ คอยปลูกไปแต่ละนิดแต่ละหน่อย ปะ
เอาปลูกบ่บ่เป็นตอนนั้น
เออ
ตอนฝนตกนี่มันเอือด
และ
พักเสริมก็ตาย
พอตกแล้วมันเอือดมันตาย
อืม
ฝนตกหลัง
ปะให้เมื่อเฮาก็
ไม่ไม่หายบ่ไอ้ตามัน
มีบ่มีบ่ฮู้เลย อยู่นำกัน
ไก่อยู่ในเรือน
ฝุ่นแล้วกันครบหลายๆคนแล้วจะว่ามี
จังว่าเห็นบ่
อืม
เออ
มันครบครบของอ้ายเนาะอ้ายเป็นคนแหละ
ไก่จีน้อย
คันนะลิเฮ้ยหมดคันแดงครบมักกัน
เฮาก็ครบเลย
คันนะลิหมอคันแดงเจ้า
ใช้ประเด็นเพลงแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นเอาลง
เมื่อเพลงอะไรปะ
บ่ได้เฮ็ดลงเลย
บ่
ผ่านเลย
เมื่อยแล้วบ่
เฮ้ยวันนี้ถ่ายถ่ายเองบ่เอ็มวีค่ะ
ถ่ายเอง ลงไปเอง
นี่ก็ของเพิ่นได้ถ่ายเอาลงสสามเพลงอัดเองอีกเพิ่นก็
ลงเหรอบ่
อัดอัดเสียงเองได้
เอาลงเลย อัดเอง
อืม
เอาลง
ได้แล้ว
จะอัดแอปเพียงไอ้ตา
เอา บ่ได้มีแอปอัดกล้องหมดแล้ว
บ่ได้ใส่ครับ
โอ้ อัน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 เอาลงเหรอบ่
เอออัดกล้องวิดีโอนี่ซื่อๆนะแล้วก็ไปแยกเอาเสียง แล้วก็ไปเข้าแอปตัดต่อครับ เท่านั้นซื่อๆเด้
เออ คอยอัดคอยอัดในแอปคอย
ปะ
อ่าแอปจูนเขาบ่
บ่ แอปคอยมัน อันแอปจูนนี่ เหมือน ไอแม็กบ่อัด
เออ
เออเดี๋ยวเอาอย่าง
คอยอัดแอปอันนี้แถม แม็ก แอปอันนี้แถม
ชื่อว่าหมดอยู่เลย
กระบวนเสียงดนตรีมัน
เออ
แอปอันนี้แล้วคอยอัด
อันนี้เด้อ
จะโหลดมากนะ
เด้อดนตรีของไผนี่ครับของเขาเอง
ดนตรีเขา
เออ
นี่แอปมันน่ะคือแอป
นี่บ่
อืม
เออ
จะพิมพ์ว่าแอป
ปะพี่น้อง
แอปตัดต่อเพลง จะพิมพ์มันนี่มันคือโหลด
อืม
มันสิมีให้ตัดต่อเลย
ขี้ข้านเอา ขี้ข้านเอาคลิปลงเลยวะ
อืมมันสิมีให้ตัดต่อสมมติใจอยากจะบ่เอาถอนได้มันมันสิง่ายกว่าอีกจากแอปมันฮะ
ฮะพี่น้อง
อืม
เด้มันมีอยู่ดิมีจะตัดต่อนี่จะบ่มักจะก็ตัดออก
อืม
อืม
อันนั้นอันพินอันนั้นได้หรอบ่พินสอง
ฮะ อย่าถามเอาบ่ได้
สามเดือนสี่เดือนพอแล้วเนาะ
สามเดือนปะเอากันเลย
ไป
สามเดือนสี่เดือน สามเดือนให้อาจารย์ปอนได้เหตุไง อาจารย์ปอนให้
ขี่มาโดยรถสามล้อพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง เดินทาง
จะแทนไว้ อันเอาลงเอาลงเอาลงเรื่อยๆมันก็ผ่านแหละ เอาลง
แม่นไปใช่จ้ะ
ไปดำนาไปดำนาไม่เท่า
บ่ เออ ไปพี่น้อง let's go
อยู่กับบางอ้ายมันบ่ไปเฮ็ด
ไปเดินทางกันเลย เดินทางด้วย ดูบรรยากาศรอบๆธรรมชาติบ้านนาจาร
โอเค
และก็ดูหูขี่สาพรให้
ทางคืออย่างเนาะอันนี้เนาะ
อืม
นี่ได้หน่อไม้ไผ่ได้เฮ้ยหอมจังวะ
เขาเห็นหัวกระไรเห็นยังนะ
ไม่รู้ว่าเขาได้ใจ
เออ
ให้ได้หน่อไม้ไผ่ค่ะจะไปเขาไปเบิ่งไป
บ่บ่บ่ทำไมเขาก็อ้อมหัวไปอยู่
อ้อมหัวก็สิเป็นเพียงเขาบ่เอา
จะเข้าไปเบิ่งเอาไปหังจ้ะ
มัน
เอาเบิ่งเห็ดหังบ่
มันหอม สิเป็นเพียง หนึ่งจ้ะ
เพราะพี่น้องคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะบายบาย